สวัสดี เย็นนี้เราจะกินข้าวผัด อ้วนมาก มีคนบอกว่าระวังอ้วนนะ โอ้ยอ้วนแล้วแหละตอนนี้ <laughs> ไม่ต้องบอกว่าระวังอ้วนหรอก อ้วนแล้วตอนนี้อ้วนแล้ว สงสัยว่าไปซื้อข้าวผัดปูมา ให้น้ำจิ้มซีฟู้ดมาเฉยๆอ่ะ ดึงดึงดึง ก็คือจานเล็กนะเนี่ย Yes ข้าวผัดปูนะคะ นี่ ไม่สบายด้วยแล้วก็หิวข้าวมากๆด้วย ขี้เกียจล้างถ้วย ใช่ช้อนมันติด ที่จริงยังไม่ล้างเลยซ้ำ อร่อยมาก หิวข้าวมามากินข้าวข้าวเย็นนะเนี่ย อร่อยอ่ะ ข้าวผัดปู ของโปรดเราเลยอะ ขนาดแฟนเราแฟนเรายังรู้เลยว่าเราชอบกินข้าวผัดปู <laughs> เป็นอะไรที่กินง่ายๆและอร่อย จานเล็กนะเนี่ย มีแววว่าจะกินไม่หมดด้วย อืมมีข้อสงสัยอยู่ทำไมผัดข้าวผัดต้องใส่เกลือ ใส่เกลือเพื่อผัดข้าวอ่ะ สงสัยอยู่นะ มันเป็นเทคนิคการ ผัดข้าวผัดเปล่าวะ ไม่รู้อ่ะ <laughs> เราเป็นคนทำอาหารนะแต่ก็ไม่ได้ว่าเก่งมากนะ อร่อยมาก มีอะไรจะมาพูดให้ฟัง เรื่อง อืม ใครอยากทำธุรกิจกับเราอ่ะ ทำได้นะ แค่ แอดไลน์มาก็ได้ ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมาย ทำง่ายๆ ก็มีเงินเข้าทุกเดือนเลยแหละ ไม่ได้ขายของนะคะ <laughs> เราอยากได้ คนที่สนใจจริงๆ เพราะเราอยาก ช่วย เราอยาก ส่งเสริมอ่ะ คือแบบ ไม่รู้สิ เวลา อะไรดีๆที่เราหยิบยื่นให้คนแล้วโดนปฏิเสธนี้รู้สึกแย่มากเลยนะ การที่เราหยิบยื่นหยิบยื่นอะไรให้น้องที่รู้จักกันอะไรเงี้ยแต่กลับปฏิเสธว่าไม่เป็นไรพี่ผมเกรงใจ คือยังไงอ่ะ คือ เราอุตส่าห์โอกาสดีๆมาให้ แต่กลับปล่อยโอกาสนั้นหลุดมือไป ก็แปลกดีอ่ะ เอาคนที่สนใจจริงๆนะ ทักมาเลย ทักมาเลย ว่าดูมันจากวิดีโอเราหรือช anel เราก็ได้ เรารู้ว่ามีคนติดตามเราอยู่ มีคนดูเรา มีอะไรก็พูดได้ แชร์แชร์กันดีอ่ะ มันจะไม่หมดเลย แต่มันก็อร่อยอ่ะ คือไม่กินไม่ได้อะ ยังไม่มีแรง ทำงานอีก เหนื่อยนะเนี่ย ไม่ใช่ไม่เหนื่อย อร่อย คือ อยากแนะนำสิ่งดีๆ ที่มีให้ ไม่มีของฟรีในโลกหรอก แต่ของฟรีมันก็มี แต่มันไม่ใช่ มีทุกอย่างนะ รู้สึกหลังๆนี้มีคนมาทักใน Facebook เยอะเหมือนกันนะ <laughs> ก็ติดตามมาจาก YouTube เรา ก็ดีเหมือนกัน เราก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ ขอบคุณที่ติดตามเรา ถ้าไม่มีคนดูก็คงไม่มีเรา ที่จะมาทำวิดีโอหรอกนะ ตอนนี้เรากำลังศึกษาเรื่องทำยังไงเราถึงจะแยกโซน การจัดการ <laughs> ให้มันออกได้คือ พยายามอยู่แต่ช่วงนี้ยุ่งมาก เดี๋ยวขอให้ผ่านพ้นจากเดือนนี้ไปก่อน วันนี้ก็วันที่หนึ่งแล้ว วันที่หนึ่งพฤษภาก็ ประมาณหลังพฤษภาไปเดี๋ยวเราจะศึกษาอีกทีคือไม่มีเวลาเลยจริงๆก็ ขอโทษด้วยเพราะว่าเราจะจัดโซนบางทีเราอาจจะเพิ่มชาแนลอย่างเงี้ย เราจะทำเป็นชาแนลที่ทำกับข้าวหรืออะไรประมาณนั้นนะ คิดว่า หรืออาจจะทำอีกแบบนึง ก็ขอคิดดูก่อน เพราะว่ายังไม่วางแผนอะไรเลยอะ เราตัดต่อไม่เป็น ไม่ใช่ว่าไม่เป็นหรอกคือไม่มีเวลาทำ บางทีเราถ่ายเราก็ลงเลย ถ้าสังเกตดูดีคนจะรู้ว่า เราไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีอะไรเลย คือถ่าย ลง ถ่ายเสร็จแล้วเอาลงเลย ไม่ตัดไม่ต่ออะไรหรอก <laughs> คนเรามันก็มีแต่ความจริง <laughs> จะไปไม่แต่สิ่งดีๆก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะ โอเค ก็ไม่รู้จะพูดอะไรฮะ ใครอยากมีรายได้ก็ทักมาหาเรานะ ทักมาหาเรา ทักมาหาเรา โอเคนะ ผู้หญิงผู้ชายเราไม่ซีเรียส อายุมากกว่า อายุน้อยกว่า ไม่ซีเรียส มาคุยได้ โอเค ก็ คงกินไม่หมดแล้วแหละ <laughs> ข้าวผัด โอเคนะ บ๊ายบาย